สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาแก๋งมะระ มะระขี้นกเนาะ ล้างหั่นซอยเรียบร้อยแล้วเจ้า พริกแก๋ง มีป๋าเจ้า ซื้อเศษป๋ามาเนาะ ซื้อเศษป๋าแมคโครมาเจ้า ป๋าตี้เปิ้นกิ๋นดิบเนาะ แต่ป้าดาวจะเอามาแก๋งใส่มะระขี้นก มะระขี้นกเจ้า มะระลูกน้อยๆ อะเจ้า เอามาปาดครึ่งปาดก๋างหั้นเนาะ ไปเจ้า ไปแก๋งกั๋นเจ้า เอาพริกแก๋งลงเจ้า แก๋งมะระใส่ป๋าเจ้า เอาน้ำปลาร้าลงไปเจ้า เอาป๋าลงเลยเจ้า ป๋านี่เป๋นป๋าทะเลเนาะ บ่ใจ้คาวเจ้า ป๋าเปิ้นเอามากิ๋นดิบ ป้าดาวเอามาแก๋งใส่มะระขี้นก มันเป๋นเศษป๋าเจ้า ปานะเจ้า แก๋งป๋าใส่มะระขี้นกนั่นน่ะ บางคนคอมเมนต์ถามว่าขมก่อ ถ้าคนชอบกิ๋นขมก็บ่ขมเจ้า หวานดี มันต้องขมๆ หวานๆ เนาะ เวลาเฮาซดน้ำสะพายเจ้า หวาน ถ้าใผกิ๋นมะระขี้นกแบบสดอะเจ้า มันก็ขมอันเดียวกั๋น แต่ป้าดาวกิ๋นสดบ่ได้เจ้า มันเหม็นคืนเนาะ ป้าดาวต้องเอามาแก๋ง แก๋งก้า ลวกกับน้ำพริกก้าอีกอะ ป้าดาวสั่งมาน่ะเจ้าเนี่ย สั่งจากสวนผักไทยประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเนาะ สั่งมากิโลแล้วก็ลืมเจ้า เอาใส่ตู้เย็นไว้ เหลือประมาณสักครึ่งกิโลแค่เนี่ย ป้าดาวก็ใส่เอาแบบตี้มันออกเขียวๆ อะเจ้า <laughs> สั่งของมาเยอะแล้วก็ลืม เจ้า ทีนี้ก็เอามะระใส่เจ้า น้ำนี่บ่เยอะนะเจ้า ก็เดี๋ยวแก๋งมะระ กั๋วมะระมันจะเปื่อย ป้าดาวนี่เวลาแก๋งของพวกนี้นะ ป้าดาวต้องเติมน้ำทีหลัง ก็ได้เฮาป๊นหม้อแก๋งอะเจ้า หม้อแก๋งมันฮ้อนเนาะ น้ำก็จะแห้งวักวักเอี้ยกะ มันจะไปเป๋นมาจังเจ้า เฮาปรุงเครื่องเยอะๆ ใส่พริกเยอะๆ เออ แต่ว่าน้ำนักน้ำน้อย มันจืดมันจ๋างน่ะ บ่เกี่ยวเจ้า เฮาใส่เครื่องเยอะๆ เจ้า ก็ยังผ่อป้าดาวต๋ำเครื่องใส่หั้นนะ หนัวอ้อล่อ บ่เกี่ยวกั๋นเจ้า น้ำเยอะน้ำน้อย เฮาใส่เครื่องจัดๆ เจ้า เฮากิ๋นบ่หมดก็เอาทิ้งเจ้า น้ำมันนั่นแหละ บ่หันเป๋นใดเลย ป้าดาวก็อู้ถูกนะ เข้าใจ๋ก่อ เวลาน้ำหม้อแก๋งแห้งเลยกะเจ้า จะไปเอาน้ำหม้อแก๋งตี้ไหนมากิ๋นเนาะ เติมทีหลังเอาละ พริกเกลือก็จะจืดไปละ ป้าดาวจะทำแบบเนี้ย แบบของป้าดาวเนาะ เหลือจากมันหยังเจ้า เฮาก็ตักไปกิ๋น บอกเฮาพอกิ๋น น้ำมันนั่นแหละ เหลือน้ำก็เอาทิ้ง มาเจ้า มาเจ้า แก๋งมะระขี้นก มะระขี้นกแก๋งน้อยๆ เจ้า แก๋งใส่ป๋า แก๋งแบบบ้านๆ กดไลก์หื้อป้าดาวตวยเน่อเจ้า ชมโฆษณาหื้อป้าดาวตวยเน่อเจ้า ถ้าใผมาก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะเจ้า ถ้าบ่คอมเมนต์ป้าดาวตามหาบ่ถูกเจ้า ป้าดาวเล่นยูทูบโดยมือถือเจ้า เวลาชมคลิปป้าดาวต้องคอมเมนต์ทิ้งไว้นะเจ้า คนตี้ชมตังหลังแล้วบ่คอมเมนต์นะเจ้า ป้าดาวเซาะหาบ่ปะเน่อ ป้าดาวก็อายุเยอะแล้วเนาะ จะไปเซาะหาพับบ้านพับเมือง คงอันเป๋นไปบ่ได้อะเนาะ เมาหัว ถ้าป้าดาวนานไปก็มาแหมรอบเจ้า ต้องคอมเมนต์ทิ้งไว้เจ้า แก๋งเปยๆ เจ้า แก๋งมะระเนาะ ชมคลิปหลายๆ นาทีก่อนนะเจ้า ก่อยคอมเมนต์นะเจ้า แก๋งเปยๆ เจ้า ถ้าบ่เปยก็แก๋งต่อ แก๋งมะระนี่นะเจ้า แก๋งเปยๆ อร่อยเจ้า จะมีใผกิ๋นเนาะ ป้าดาวกิ๋นคนเดียวเจ้าเนี่ย แก๋งเนี่ย ได้ตึงขมตึงหวาน อร่อย แก๋งมะระนี่เจ้า แก๋งเผ็ดๆ หน่อย อร่อย ป้าดาวกน กนนี่เพราะหยัง อยากหื้ออันป๋ามันเละ เวลาป๋าเละนะเจ้า เวลาเฮาหีบน้ำแก๋งเนาะ เศษป๋ามันจะติดขึ้นมาอะกะ แก๋งมะระ แก๋งเปื่อยๆ เจ้า มะระอ่อนๆ เนี่ย เวลาเฮาแก๋งบ่สุกอะเจ้า เปลือกมันจะเหนียวนะ เจ้า ทีนี้เอาเกลือใส่นิดนึ่งเนาะ ก็ได้มันจืดมันจ๋าง เฮาไปใส่ในหม้ออัน ในถ้วยมันเจ้า เอาใส่ในนี่กั๋วมันเค็มเนาะ ผงชูรสเจ้า แก๋งเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แก๋งมะระขี้นก ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จ๋ำได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ